แห่ยินดี ก้อยรัชวิน คลอดน้องเวลา ลูกคนที่สองแล้ว เผยภาพแรกพร้อมหน้าสี่คน ยินดีปรีดากับครอบครัวคงมาลัย หลังสมาชิกใหม่ น้องเวลา ลูกคนที่สอง ซึ่งเป็นเพศหญิงของคุณพ่อร็อกเกอร์ ตูนบอดี้สแลม และคุณแม่คนสวยก้อยรัชวิน ออกมาลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อย เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ โดยแม่ก้อยได้โพสต์โมเมนต์สุดน่ารักกับภาพแรกพร้อมหน้าสี่คนในครอบครัว และระบุข้อความเอาไว้ว่า ภาพแรกของพวกเราทั้งสี่คน พาน้องเวลามารายงานตัวกับพี่ป้าน้าอาทุกคนค่ะ หนูชื่อเวลา หนูเลยมาตรงเวลาเป๊ะเลยค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ท่ามกลางเพื่อนคนบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามายินดีให้กับคุณพ่อคุณแม่ลูกสองป้ายแดงกันอย่างมากมาย ทีมข่าวต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ